เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูน สาม สาม เดอะ ไทมส์ นะครับสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษแล้วก็ผู้สื่อข่าวระดับสูงนะครับหลายๆคนก็ได้มีการรายงานตรงกันนะครับว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นได้มีการตกลงเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวนะครับของกับจาร์ราด แบรนธ์เวตกองหลังดาวรุ่งของเอเวอร์ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าทางด้านของจาร์ราด แบรนธ์เวตเนี่ยเป็นเป้าหมายหมายเลขหนึ่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้นะครับในตลาดซัมเมอร์นี้หลังจากที่ทางด้านของตลาดซื้อขายนักเตะได้มีการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับทางด้านของ The Times แล้วก็ผู้สื่อข่าวระดับสูงหลายๆคนนะครับก็ได้มีการรายงานว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้ตกลงค่าตกลงสัญญาส่วนตัวนะครับผมกับจาร์ราด แบรนธ์เวตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ยังต้องรอเจรจากันในเรื่องของค่าตัวกับทางด้านของเอเวอร์ตันอีกอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสื่อสำนักดังนะครับผมได้มีการประโคมข่าวเมื่อวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับผมว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้มีการเดินเกมนะครับทาบทามเป้าหมายสำคัญนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นการทาบทามที่ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับผมนั่นก็คือการตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้มีการระบุว่าไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดซึ่งตัวของนักเตะเองนี่ก็พร้อมที่จะย้ายย้ายมานั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่การพูดพูดคุยในเรื่องของค่าตัวกับทางต้นสังกัดนั่นเองนะครับมีการเปิดเผยว่าเบรนท์เวตเป็นเป้าหมายสำคัญของเอริค เทน ฮากนะครับผมกุนซือของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่าเขาต้องการเซ็นสัญญากับเซนเตอร์ฮาฟมาทดแทนที่ของลาเฟลวารานที่อำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปนะครับอีกทั้งซีซั่นที่ผ่านมาตัวของ เอริค เทน ฮากเองนะครับก็เสียประตูเป็นเป็นว่าเล่นด้วยนะครับผมก็คือทำทีมไม่ดีเลยนั่นเองนะครับในระยะหลังๆนะครับนอกจากประการหลังแล้วนะครับผมทางด้านของเทนฮากก็หวังว่าจะได้กองหน้าคนใหม่มาเสริมคมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะครับผมเนื่องจากว่ามีประสบปัญหาเรื่องของการสอยตาข่ายด้วยนะครับแม้ว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะเพิ่งลงทุนกับทางด้านของลาสมุท ฮอยลุนมาจากอตาลันตาก็ตามแต่นะครับต่อด้วยประเด็นของค่าตัวเบรนท์เวตนะครับผมอันนี้สำคัญมากนะครับทางด้านของ The Times ได้มีการรายงานว่าทางด้านของเอเวอร์ตันต้องการค่าตัวสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับผมเพื่อแลกกับเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นค่าตัวที่ลดลงมาจากเดิมนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าใครจำกันได้นั้นรายงานแรกนะครับผมทางด้านของ เอเวอร์ตันนะครับต้องการค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์แต่ว่าล่าสุดก็ได้มีการลดลงมาเหลือเพียงเหลือ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ก็คือลดลงมา ห้า ปอนด์นะครับแต่ว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็ยังมีการแสดงเจตจำนงในเรื่องของการยื่นซื้อตัวนักเตะใน ในช่วงของบอร์ดบริหารชุดใหม่ที่นำโดยทีมทีมงานของ เอ เนออส เนี่ยได้มีการระบุว่าจะเริ่มต้นในการ bid นะครับอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ไม่เกินนี้นะครับหรือว่าเต็มที่อาจจะอยู่ที่ หกสิบ หรือ หกสิบห้า นั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องดูว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะสามารถตกลงค่าตัวกับทางด้านของเอเวอร์ตันได้หรือไม่นะครับเนื่องจากว่าเอเวอร์ตันก็ยังเขาเรียกว่ายังวางค่าตัวยังตั้งค่าตัวหัวนั้นไว้ค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียวนะครับส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับผมมีการว่ากันว่าทางด้านของจาร์เรต แบรนธ์เวตนะครับผมที่ได้มีการตกลงส่วนตัวกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้วเนี่ยจะได้ค่าเหนื่อยนะครับอยู่ที่ สัปดาห์ละราวๆประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์นี่ก็ถือว่าสูงเอาการเหมือนกันนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับทั้งเรื่องของค่าตัวของจาร์เรต แบรนธ์เวตว่าสุดท้ายแล้วจะจบลงที่เท่าไหร่แล้วก็ค่าเหนื่อยจะสูงประมาณนี้หรือไม่เพราะว่าถ้ามองจากค่าเหนื่อยเพียวๆแล้วนี่ก็ถือว่าแรงเอาการเหมือนกันครับแต่ถ้าว่าก็เป็นตำแหน่งที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดขาดหายไปแล้วก็ต้องการอย่างแท้จริงครับและนี่คือทั้งหมดของข้อลูกหนังกระจาแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสายสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ